สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวภาพยนตร์ญี่ปุ่นนะฮะ เพิ่งเข้าโรงภาพยนตร์วันนี้วันแรกนะฮะ 24 มีนาคมนะฮะ เรื่อง In the Wake นะฮะ หรือว่าชื่อไทยฆาตกรย้อนฆาตกรรมนะฮะ ความยาว 135 นาทีนะฮะ เป็นการกลับมาร่วมงานกันนะครับของผู้กำกับนะฮะ เซเซ takahisa นะครับกับพระเอกของเรื่องนะฮะ takeru satoh นะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งสองก็ร่วมงานกันกับภาพยนตร์เรื่อง The Eight Year Engagement นะฮะ ก็เป็นภาพยนตร์ดราม่านะครับ สืบสวนสอบสวนนะฮะ ตามล่าหาฆาตกรนะฮะ เรื่องนี้ ภาพยนตร์เข้าฉายที่ญี่ปุ่นวันที่ 1 ตุลาคมปีที่แล้วนะฮะ ภาพยนตร์จะหยิบยกเรื่องราวของการเกิด แผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นนะฮะปี 2021 นะ 11 มีนาคมนะฮะเกิดแผ่นดินไหว 9 แมกนิจูดเนี่ยที่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของญี่ปุ่นนะฮะ ตามมาด้วยสึนามิขนาดใหญ่นะฮะที่คลื่นสูงถึง 40 เมตรนะฮะแล้วก็ต่อด้วยการระเบิดของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะทำให้มีผู้เสียชีวิตนะฮะ 16,000 คนนะฮะแล้วก็สูญหายไปถึง 2,000 คนนะครับผมเป็นโศกนาฏกรรมที่เลวร้ายครั้งหนึ่งนะครับทุกวันนี้ก็กากกัมมันตภาพรังสีจากโรงงานนิวเคลียร์ตรงนี้ก็ยังมีอยู่นะฮะในตอนนั้นเนี่ยก็จะมีสถานที่สำหรับพักพิงสำหรับผู้ที่ประสบเหตุนะฮะก็จะมีที่พักพิงอะไรมากมายและคนสูญเสียมากมายนะครับแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของไอ้ตัวหนังเรื่องนี้ซึ่งสร้างมาจากนิยายขายดีปี 2018 นะฮะก็เวลาในเรื่องก็คือผ่านไป 9 ปีนะครับจากภัยธรรมชาติครั้งนั้นนะฮะตัวเอกของเรื่องก็คือชื่อว่ายาสุฮิสะโทเนะนะฮะก็เพิ่งออกมาจากคุกนะฮะจากการที่เขาไปวางเพลิงซึ่งเหตุที่เขาต้องวางเพลิงนี่ก็เพราะ ล้างแค้นให้กับเพื่อนแล้วก็ ที่มีความใช้กับญาติสนิทของเขานะคือคุณป้าเคโทชิมะนะฮะ ซึ่งเสียชีวิตไปเนี่ยรู้สึกว่าแล้วเขารู้สึกว่าคุณป้าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากไอ้เจ้าหน้าที่ไอ้สวัสดิการสังคมนะเขาก็เลยไปเผาตึกไอ้สวัสดิการสังคมเนี่ยแหละในเรื่องนี้ก็จะตีแผ่ระบบสวัสดิการสังคมนะของญี่ปุ่นซึ่งในเรื่องระบุว่าที่ประเทศญี่ปุ่นเองเนี่ยระบบสวัสดิการสังคมเนี่ย เขาจะช่วยมีคนที่รับความช่วยเหลือจากรัฐเพียง 1% นะเพื่อเทียบกับประเทศที่จะพัฒนาแล้วอย่างอเมริกาหรือยุโรปเนี่ยอยู่ที่ 5-10% นะฮะซึ่งทาง UN ก็ได้ทักท้วงมาเรื่องนี้นะครับก็ตัวเอกของเรื่องก็คือไอ้ตัวโทเนะเนี่ยออกมาจากคุกเสร็จแล้วตอนนั้นก็เกิดคดีฆาตกรรม2คดีที่ลักษณะการตายคล้ายๆกันก็คือ เหยื่อเนี่ยโดนจับมัดอย่างแน่นหนาแล้วก็ถูกปล่อยให้อดตายนะฮะ ซึ่งจากการสืบสวนเนี่ยเหตุจูงใจมันผูกพันชี้ไปที่ไอ้ตัวโทเนะก็คือพระเอกของเรื่องเนี่ยนะฮะจากการที่โทเนะเนี่ยเคยสนิทกับไอ้คุณป้าเคนะซึ่งเสียชีวิตไปแล้วแล้วก็คุณป้าเคเนี่ยได้รับการปฏิเสธจากไอ้สำนักงานสวัสดิการสังคมเนี่ยฮะแล้วก็ไอ้2เจ้าหน้าที่ที่ตายเนี่ยก็คือทำงานอยู่ที่เดียวกันไอ้สวัสดิการสังคมแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับกรณีที่ปฏิเสธคุณป้าเคทำให้คุณป้าเคต้องเสียชีวิตจากการขาดอาหารนะฮะเขาก็เลยคุณตำรวจเรื่องนี้ก็คือนะฮะเซอิจิโร่เนี่ยก็เลยสงสัยว่าไอ้โทเนะเนี่ยเป็นฆาตกรในคดีนี้ก็เลยตามไล่ล่ากันนะฮะแล้วในเรื่องไอ้เท้าความไปตอนที่เกิดสึนามิเนี่ยในสถานที่ พักพิงเนี่ยก็จะมีโทเนะเนี่ยแล้วก็คุณป้าโทชิมะนะฮะแล้วก็ไอเด็กน้อยกันจังเนี่ยคือทั้ง3คนเนี่ยสูญเสียคนที่ตัวเองรักใช่ไหมแล้วก็มาอยู่ด้วยกันด้วยความที่ไอ้โทเนะเป็นคนที่แม่งไม่ยิ้มไม่ค่อยคุยกับใครแล้วก็เหมือนจะมีเรื่องมีราวหน้าตาพร้อมมีเรื่องมีราวตลอดทั้งเนี้ยแต่ไอ้โทเนะก็จะเอ็นดูไอ้น้องกันจังนะฮะเป็นเด็กเด็กน้อยแล้วก็คุณป้าไอ้ เคเนี่ยก็มองเห็นตรงนี้เขาก็เลยเข้ามาคุยมาพูดคุยไอ้3คนนี้ก็เลยสนิทกันเหมือนครอบครัวซึ่งตอนหลังเนี่ยไอ้คุณป้าเคก็ชวนไอ้สองนี้ไปนอนที่บ้านประมาณนี้ก็เลยมีความผูกพันกันนะฮะในเรื่องมันก็จะมีเหตุการณ์มากมายสาวไปถึงว่าไอ้ต้นเรื่องมันเกิดจากอะไร มันก็มีความเกี่ยวข้องกับไอ้ สำนักงานสวัสดิการสังคมตรงเนี้ยจะมีการเสียดสีสังคมญี่ปุ่นด้วยนะให้เราได้ดูในเรื่องนี้นะฮะ ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะเป็นภาพยนตร์ดราม่านะฮะสืบสวนสอบสวนที่ทำได้เข้มข้นมากเนื้อหานะน่าติดตามทำออกมาดูได้สนุกเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ไอ้นางเอกตัวไอ้คายะเนี่ยที่รับบทเป็นกันจังในตอนโตเนี่ยก็ได้รับรางวัลดาราสมทบหญิงยอดเยี่ยมนะฮะจาก Japan Academy Award นะฮะปีที่ผ่านมาจากภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะก็จะมีการสืบสวนสอบสวนมากมายโดยหาแรงจูงใจตามล่าว่าใครคือฆาตกรที่แท้จริงในคดีนี้นะและแรงจูงใจคือไอ้แรงจูงใจคิดว่ารู้ไงก็เลยชี้มาที่ตัวโทเนะนะฮะซึ่งไอ้พระเอกของเรื่องเนี่ยนะฮะไอ้ takeru Sato เนี่ยก็เคยเล่นปีที่แล้วเขาเพิ่งเล่นเรื่องไอ้นี่ฮะไอ้ซามูไรพเนจรนะฮะไอ้นักฆ่าบาโตไซอ่ะภาคไอ้ The Beginning ปีที่แล้ว และก่อนหน้านั้นผมมาดูหนังเขาครั้งแรกก็เขาเล่นเป็นไอ้ Kamen Rider Den-O ปี 2007 ที่ผมรู้จักเขานะแล้วก็มี hiroshi abe ฮะเรื่องนี้ดาราดังๆมาเล่นหลายคนนะฮะเรื่องนี้ก็เพิ่งเข้าโรงภาพยนตร์วันนี้นะฮะก็อย่างที่บอกในเรื่องจะชี้ไปฆาตกรนะเป็นที่ตัวไอ้โทเนะแต่จริงๆแล้วฆาตกรอาจจะเป็นใครก็ได้นะเราก็ต้องไปสืบไปดูกันนะว่าในเรื่องเนี่ยฆาตกรท้ายที่สุดนะฆาตกรจะเป็นใครซึ่งตอนหนังฉายไปประมาณสัก 80% หรือ 70% ของเรื่องผมก็สงสัยแล้วว่าฆาตกรต้องเป็นไอ้คนที่ผมคิดแน่ๆซึ่งตอนจบก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะไปดูเอาแล้วกันว่าฆาตกรเป็นใครนะฮะและภาพยนตร์เรื่องนี้ตอนที่เข้าฉายเนี่ยเข้าชนกับภาพยนตร์เรื่องดูนะฮะแล้วก็ The Suicide Squad ซึ่งทั้งสองเรื่องนั้นทำเงินนะและเรื่องนี้ทำเงินชนะไอ้สองเรื่องที่ว่าเนี่ยขาดเลยนะครับแล้วเข้าชิงรางวัล Japan Academy Award หลายรางวัลนะฮะและอย่างที่บอกเรื่องนี้สร้างมาจากเหตุการณ์จริงที่เกิดที่ญี่ปุ่นเนาะไอ้เรื่องสึนามินะฮะแล้วก็เห็นสภาพบ้านเมืองหลังจากเกิดแผ่นดินไหวญี่ปุ่นเขารับมือยังไงเนาะบางทีก็นั่งคิดนะถ้าเกิดบ้านเราเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยบ้านเราจะรับมือได้ขนาดนั้นไหมนะฮะเป็นระบบระเบียบนะญี่ปุ่นเนี่ยก็คืออย่างที่ผมเคยพูดหลายครั้งคนญี่ปุ่นเขามีวินัยมากกว่าบ้านเราเยอะนะฮะก็เรื่อง In the Wake นะฮะฆาตกรย้อนฆาตกรรมนะก็เข้าฉายที่บ้านเรานะวันนี้วันแรกนะ24 มีนาคมนะเข้าชนกันหนังหลายๆเรื่องอะเนาะ วันนี้ที่ผมไปดูอ่ะทั้งโรงมีอยู่2คนผมดูรอบแรกไง 11:30 น.ที่โลตัสบางกะปินะฮะเข้าไปดูก็มีคนดูอยู่2คน ก็นั่งกันคนละมุมโรงเลยก็ผมอย่างที่บอกผมจะชอบดูหนังรอบแรกวันพฤหัสหนังใหม่เข้าใช่ไหมก็คือ save ตัวเองอะเนาะแล้วผมก็เป็นแฟนภาพยนตร์ญี่ปุ่นอยู่แล้วด้วยนะก็จะตามดูในหลายๆเรื่องอะเนาะเรื่องนี้ก็เราต้องมาดูว่าใครกันแน่ที่เป็นฆาตกรนะฮะแล้วสิ่งที่เกิดในเรื่องเนี่ยไอ้ธรรมชาติก็สร้างความเสียหายมีคนตายเกิดขึ้นมากมาย แล้วก็รัฐบาลเอง ก็บริหารงานได้ที่ไม่ทำให้ผู้คนไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ในเรื่องนี้นะฮะก็ดูจากรายชื่อดาราก็คุ้มนะฮะเรื่องนี้ดาราดังๆมากันตรึมนะฮะก็เรื่องนี้นะครับ My Drama List ให้ถึง 8.7 คะแนนเต็ม 10 นะฮะก็ค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็หนังทำออกมาได้เข้มข้นถ่ายทอดจากนิยายออกมาให้เราได้ดูกันนะฮะ ก็แนะนำนะใครที่เป็นแฟนภาพยนตร์ญี่ปุ่นเรื่องนี้ลองเข้าไปดูครับแล้วจะรู้แล้วมันมีอะไรน่าสนใจทีเดียวนะผู้กำกับฝีมือดีนะฮะแล้วก็ดาราดังๆเพียบนะฮะ ก็ผมเรื่องนี้ผมให้ 8 คะแนนแล้วกันนะฮะเป็นหนังที่ทำมาได้ดีนะฮะ134 นาทีน่าติดตามตลอดเลยนะฮะแล้วก็ ดาราเล่นได้ดีเลยทีเดียวนะฮะก็ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยก็จะเป็นพระคุณยิ่งนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาดูครั้งหน้าผมจะรีวิวเรื่องอะไรให้ท่านฟังกันนะฮะก็ฝากเรื่องนี้ไว้แล้วกันนะครับผม In the Wake นะฮะหรือชื่อไทยนะครับ ฆาตกรย้อนฆาตกรรมนะฮะภาพยนตร์ปี 2021 นะเพิ่งมาฉายบ้านเรานะก็ลองไปหาดูกันนะครับผม โอเคครับขอบคุณที่ติดตามกันครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ